หัวหนึ่งหัวหนึ่ง ต่ออะไรเบอร์หนึ่ง15 คะแนน ศีรษะเบอร์หนึ่ง10 คะแนน เอา นี่ ไหลขึ้นมา ไหลมาไม่ถึงอ่อนไว้ หน้าเท้าเบิร์ดหนึ่งไกลมาไกลสิงห์ลายนครปฐม สิงห์ลายนครปฐมหมายเลขหนึ่ง ไปส่งตัวปณพรข้างธรรมดาเบอร์2 10 คะแนน เอา ต่อนี้กับปณพร มาแล้วจันเฟื่องมาแล้วจันเฟื่องไปส่งตัวมาอย่างจันเฟื่อง ตั้งไว้ ศีรษะแม่นี่เอาให้เต็มนี่คุณพ่อสอนมาอย่างดีเลย อาจารย์ยาวอาจารย์ยาว ผู้ฝึกสอนเรียบร้อยหัวเต็มมาเจ็ดโอ้โหแจ๋วแจ๋ว